안녕하세요 เปิดคลิปมาทักทายเป็นภาษาเกาหลีนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นสะใภ้เกาหลีนะคะ เราจะมารีวิวอาหารเกาหลีที่เราไปกินมาตอนที่เราไปเกาหลีครั้งล่าสุดนะคะ มีทั้งที่ออมม่าทำให้กินที่บ้านนะคะ แล้วก็มีบางครั้งก็ซื้อมากินที่บ้าน ก็คือสั่งออเดอร์ออนไลน์มากินที่บ้าน แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะไปนั่งกินที่ร้านกันค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ มาถึงเกาหลีมื้อแรกนะคะ ออมม่าก็ทำซุปกิมจิ หรือที่เราเรียกกันว่ากิมจิจิเกนะคะ แล้วก็มีก้าวบีไว้ให้กินด้วยค่ะ ซึ่งอาหารกินที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ บางวันเนี่ยก็ง่ายเกิน บางทีคิดไม่ออกก็ไปซื้อแซลมอนมาห่อผักกินเล่นๆอย่างนี้
แต่เมนูที่น่าสนใจก็คืออันนี้เลยค่ะ เรียกว่ายูบูโชบับนะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ต้องขออภัยไปด้วยนะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบ commercial นะคะ ที่เราเนี่ยไปสามารถซื้อมาทำกินเองได้ คือไม่ต้องทำกับข้าวเป็น แค่หุงข้าวเป็น ก็สามารถทำเมนูนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเต้าหู้ แผ่นเต้าหู้นะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงต่างๆเนี่ย เราแค่หุงข้าว แล้วก็เอาพวกเครื่องปรุงเนี่ยมาคลุกๆกับข้าว แล้วก็ยัดข้าวใส่เข้าไปในอีตัวโทฟูนี้นะคะ แล้วก็แค่มันกินง่ายมากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือรสชาติมันอร่อยมากค่ะ นอกจากเมนูทำกินเองนะคะ ก็จะมีแบบว่าสั่งเมนูออนไลน์มากินที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเมนูที่เห็นอยู่นี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเมอุลจกปันนะคะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือจะเป็นขาหมูต้มแบบเผ็ดนะคะ เมอุลแปลว่าเผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่เรียกว่าเป็นมักกุกซูนะคะ ซึ่งจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบเดียวกันกับที่ทำบะหมี่เย็นนะคะ แล้วก็จะมีจกปานะคะ ก็คือเป็นขาหมูต้มเหมือนกันเลยค่ะ แต่จะเป็นแบบไม่เผ็ดค่ะ เพราะอันแบบเผ็ดก็คือมันเผ็ดมากจริงๆค่ะ นางก็เลยสั่งอันไม่เผ็ดมาให้ด้วยนะคะ ความจริงก็คือนางไม่กินเผ็ดค่ะ ส่วนคนกินเผ็ดก็คือคนนี้เองค่ะ นางก็เลยต้องสั่งมาทั้งสองอัน ก็คือกินสองคนนี่คือแบบไซส์ใหญ่มากนะคะ ซึ่งคนเกาหลีนะคะ เขาก็จะกินของพวกนี้คู่กับผักใบเขียวนะคะ อย่างเช่นใบสลัดหรือว่าใบงานะคะ คนเกาหลีคือนิยมกินใบงามากนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าใบงามันกลิ่นฉุนๆยังไงไม่รู้อะ ก็เลยส่วนตัวก็คือจะไม่ชอบนะคะ แต่มันก็แล้วแต่คนนะคะ ถ้าเกิดคนไทยมาแล้วมาเห็นคนรีวิวว่า เอ้ยเนี่ยกินคู่กับใบงาอร่อย คนมากินตามอาจจะไม่อร่อยก็ได้ มันแล้วแต่คนนะ แล้วก็มาถึงเมนูอาหารที่เราไปกินที่ร้านต่างๆกันบ้างนะคะ วันนี้จะมานำเสนอทั้งหมด 8 เมนูนะคะ ก็มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยค่ะ ไก่ทอดกับเบียร์จ้า เย้ ซึ่งเมนูนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในเมนูโปรดที่เวลามาเกาหลีตอนไหนเนี่ย เราก็จะต้องมากินตลอดเลยนะคะ ซึ่งมารอบนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นหลายๆร้านเนี่ย เริ่มมีจอมอนิเตอร์ประจำโต๊ะแล้วนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็สามารถกดสั่งได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้พนักงานมารับออเดอร์นะคะ ซึ่งนอกจากเบียร์เนี่ยก็จะมีพวกเครื่องดื่มอื่นๆให้เลือกด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่ากินไก่กับเบียร์แล้วมันเข้ากันที่สุดแล้วค่ะ ปกตินะคะเวลาเราสั่งไก่ทอดเนี่ยเขาก็จะมาคู่กับหัวไชเท้าดองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเวลากินเข้าไปด้วยกันมันคือเข้ากันมากเลยค่ะ คือหัวไชเท้าดองมันจะช่วยตัดเลี่ยนนะ ซึ่งคนเกาหลีชอบกินไก่ทอดกับเบียร์มากขนาดที่ว่าเรียกไก่ทอดกับเบียร์ควบกันเป็นชื่อชื่อเดียวที่เรียกว่าเป็นชิแม็กนะคะชิแม็กคำว่าชิที่แปลว่า chicken นะคะ แล้วก็แม็กมาจากคำว่าแม็กจูที่แปลว่าเบียร์นะคะ ก็คือถ้าเกิดพูดว่า치맥 먹으러 가자ก็จะแบบไปกินไก่ทอดกับเบียร์กันเถอะอะไรประมาณนี้เลยนะคะโอ้โหสมัยก่อนที่เราอยู่เกาหลีเนี่ยค่ะก็จะเป็นอารมณ์แบบใกล้สุดสัปดาห์เลยก็จะไปชวนเพื่อนมาเลยไปกินไก่ทอดกับเบียร์กันเถอะ <laughs> เป็นเมนูโปรดค่ะ ใครที่มาเกาหลีเนี่ยค่ะก็ไม่ควรพลาดกับเมนูนี้ค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่ 2 นะคะ เมนูนี้เรียกว่าปลาหมึกผัดเผ็ดค่ะ หรือว่านักชีบกึมนะคะ ร้านที่เราไปกินก็คือจะอยู่ในย่านคนทำงานออฟฟิศนะคะ สไตล์ร้านนี้ก็คือเขาจะจัดวางอาหารเครื่องเคียงไว้พร้อมบนโต๊ะเลยค่ะ พวกช้อนตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเขาก็จะเอาวางไว้ในลิ้นชักใต้โต๊ะค่ะ เวลาเราไปกินแล้วก็หาดูดีๆนะคะ เขาวางไว้ให้แล้วแหละแค่เราหาไม่เจอแค่นั้นเอง ร้านส่วนใหญ่ก็จะมีพวกแบบผ้ากันเปื้อนไว้ให้ด้วยนะคะ และนี่คือชอบใส่มากค่ะ เพราะว่าจะได้กินอย่างสบายใจไม่ต้องกลัวเลอะนะ และเมนูที่สั่งวันนี้นะคะก็จะเป็นปลาหมึกผัดเผ็ดค่ะ ก็คือกินกับข้าวเกาหลีร้อนๆก็คืออร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็กินไปผัดไปนะคะ ส่วนตัวก็คือชอบตอนที่มันแบบคลุกแบบฉ่ำเข้าเนื้อนะคะ คือได้รสชาติแบบเข้มข้นสะใจมากค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่ 3 นะคะ กับอันนี้นะคะมีชื่อว่าซุปมันฝรั่งซี่โครงหมูหรือว่าคำจ่าทังนะคะ เมนูวันนี้เนี่ยคือเรานัดกินข้าวกับเพื่อนสาวเกาหลีค่ะ ที่เราเนี่ยต่างก็เอาแฟนมาด้วยนะคะหม้อนี้ก็คือกินกันทั้งหมด 4 คนนะคะ ซึ่งมันก็คือเป็นซุปมันฝรั่งซี่โครงหมูที่ใส่ใบงาลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่น ซึ่งส่วนตัวที่ไม่ชอบกลิ่นใบงา แต่อันนี้มันก็เพิ่มกลิ่นนิดนึงว่าไม่ฉุนมากมันก็โอเคนะ แล้วซี่โครงหมูนี้นะคะก็คือรู้สึกเหมือนแบบตุ๋นมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เนื้อร่อนดีดีกินกับน้ำจิ้มตรงนี้คือเข้ากันสุดเลยจ้ะพอกินเนื้อหมดหม้อแล้วนะคะ แต่เหลือน้ำซุปในหม้อเนี่ย พวกนางก็เลยไปสั่งแป้งนะคะ เป็นอารมณ์แป้งคล้ายๆแป้งที่เขาทำตอกโบกีนะคะ ก็คือเอามาต้มกินต่อจ้า ยังค่ะยังไม่หมดนะคะ น้ำซุปนี้คือกินคุ้มมากเลยค่ะ เมนูถัดมาก็กลายเป็นข้าวผัดจ้า ก็คือเอาข้าวมาผัดนะคะ แล้วก็ใส่สาหร่ายหน่อยใส่แป้งงานที่เขาไปผัดๆนิดนึงกลายเป็นข้าวผัดเลยค่ะ ไม่อิ่มไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะเมนูนี้ มาต่อกันที่เมนูที่ 4 นะคะ เมนูนี้คือซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ หรือภาษาเกาหลีที่เขาเรียกกันว่ากาบิจิมนะคะ ซึ่งมื้ออาหารวันนี้นะคะ ก็ออกไปกินข้าวเที่ยงกับผู้เช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นที่ใส่มันฝรั่งด้วยใส่แครอทด้วยนะคะ ส่วนรสชาติก็คือจะรสชาติกลมกล่อมนะคะนัวๆหวานๆเผ็ดๆเวลากินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยคือมันอร่อยมากเลยค่ะ แล้วส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ชอบกินมันฝรั่งนะคะ แล้วพอมันฝรั่งมันอยู่ในซุปที่แบบออกรสชาติจัดจ้านหน่อยนึงคือแบบมัน ไม่รู้จะบอกว่าอร่อยยังไงแต่คือบัญญัติความอร่อยก็คืออร่อยจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเกาหลีเนี่ยเมนูนี้ก็คือแนะนำได้เลยค่ะ ต้องมาลองค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่ 5 นะคะโอมากาเสะ จะบอกว่านี่คือการกินโอมากาเสะครั้งแรกเลยนะคะ เคยได้ยินแต่พวกดาราไปกินกันนะคะ ก็ไม่นึกว่าตัวเองจะได้มากินหรอก เพราะว่าเห็นราคาก็คือแพงไม่ไหวนะคะ แต่คุณสามีที่หลอกล่อบอกว่า ถ้าเธอมาเกาหลีเดี๋ยวเราจะพาไปกิน ก็ไปสิคะ รออะไรใช่ไหม เอกลักษณ์ของโอมากาเสะนะคะก็คือเชฟเขาจะทำซูชิให้กินแบบทีละคำเลยค่ะ ซึ่งเชฟหนึ่งคนนะคะก็จะดูแลแขกประมาณ 6 คนค่ะ เชฟเขาก็จะทำแล้วก็ยื่นให้ทีละคนทีละคนเลยนะคะ เราก็จะรอลุ้นว่าคำต่อไปจะเป็นปลาอะไรนะ ระหว่างที่รอคำต่อไปเราก็จะมีเวลาลิ้มรสชาติความสดใหม่ของเนื้อปลานะคะ กับสัดส่วนปริมาณข้าวที่พอดีคำคือมันเป็นอะไรที่ฟินมากเวอร์เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอาหารทั้งหมดในคอร์สนี้ที่เรากินไปนะคะ ก็ค่าเสียหายตกคนละประมาณ 65,000 วอนค่ะ เมนูที่ 6 นะคะ เมนูนี้มีชื่อเรียกว่าซุปเครื่องในแกะค่ะ หรือว่าภาษาเกาหลีเขาเรียกเป็นยางกับทังนะคะ เอาจริงๆเพิ่งเคยกินเมนูนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ วันที่ไปเนี่ยนางบอกว่าเอออยากกินซุปร้อนๆเผ็ดๆแก้หนาวสักหน่อยนะเราก็ไม่ขัดศรัทธาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นมื้อเที่ยงนะคะ ตอนเราไปถึงก็คือเวลาประมาณ 11โมงครึ่งนิดๆนะคะ คนยังไม่เยอะมากเลยค่ะ ร้านนี้ก็ดีหน่อยตรงที่มีที่มัดผมมีไหมขัดฟันให้ด้วยเออดีดีและดีไซน์ของเก้าอี้เกาหลีเนี่ยคือดีมากเลยค่ะ มีที่เก็บของใต้ที่นั่งนะคะ ก็คือเอาไว้เก็บเสื้อกันหนาวได้นะคะ เวลาที่ไปกินแล้วเนี่ยเสื้อกันหนาวเราจะได้ไม่มีกลิ่นอาหารติดนะคะ และหลังจากที่ต้มมาสักพักแล้วเนี่ยอาหารของเราก็พร้อมรับประทานแล้วจ้า กินไปไม่กี่คำหันมาอีกทีคือคนเต็มร้านแล้วค่ะสำหรับรสชาติเมนูนี้เนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าอร่อยเหมือนเช่นเคยค่ะ รสชาติซุปก็คือเผ็ดๆกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เครื่องในเนี่ยไม่มีความคาวเลยค่ะกลิ่นคาวนี่คือไม่เหลือเลย เวลาเรากินเครื่องในแล้วก็เป็นซุปแบบรสชาติเผ็ดๆเนี่ยคือมันรู้สึกแบบเออกลิ่นมันกลบแล้วมันก็เข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เหมาะมากๆจะไปกินแบบกินแก้หนาวนะคะ ถ้าใครไปเกาหลีตอนหน้าหนาวก็อย่าลืมไปจัดนะคะ ซุปเครื่องใน เครื่องในไม่ใช่เครื่องในธรรมดาเป็นเครื่องในแกะจ้า มาต่อกันที่เมนูที่ 7 เลยค่ะ เนื้อย่างเกาหลีค่ะซัมเกียบไซนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่บอกเลยว่า ถ้าใครมาเกาหลีไม่ได้กินเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงเกาหลี ไม่มีใครไม่ได้กินเมนูนี้แน่นอน ถ้าเกิดมาเกาหลีถูกต้องไหมคะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ มาเกาหลีที่ไรก็ต้องไปจัดตลอดเลยนะคะ ซึ่งเท่าที่สังเกตนะคะร้านนี้ก็มีระบบสั่งผ่านหน้าจอเหมือนกันจ้าไม่ต้องมีคนมารอรับออเดอร์แล้วนะคะ และเครื่องดื่มของเราวันนี้ก็จะเป็นโซจูกับเบียร์ค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าโซแมกนะคะ ซึ่งสัดส่วนของโซจูกับเบียร์นี่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ส่วนตัวเราคิดว่าเบียร์ 70%โซจู 30% คือเป็นรสชาติที่กำลังดีกลมกล่อมมากค่ะ และเนื้อที่สั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหมู 5 ชั้นค่ะ โอ้โห ไม่ใช่ 3 ชั้นธรรมดานะคะ แต่เป็นเนื้อถึง 5 ชั้นเลยทีเดียวนะ กินทีนึงพวกผักเครื่องเคียงต่างๆ ก็จะเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้ากินไม่พอเราก็ขอเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะ หลังจากกินหมู 5 ชั้นของเราหมดแล้วนะคะ เราก็สั่งเนื้อมาเพิ่มค่ะ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นเนื้อส่วนไหนนะอันนี้ แต่กินคู่กับใบยาวๆ ที่เราไม่รู้ว่ามันชื่อใบอะไรนะคะ มันไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนใบงาเลยนะ แต่คือมันอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะแม่ต้องมากินนะคะ แบบม้วนๆแล้วก็ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ กินคู่กันแล้วก็อร่อยมาก เซต1ผ่านไป เซต2ผ่านไป เซต3ตามมาค่ะ เมนูถัดไปก็คือจะเป็นหนังหมูนะคะ หนังหมูย่างค่ะ คนเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบกินหนังหมูย่างกับจิ้มกับเขาเรียกว่าเป็นถั่วบดนะคะ ก็คือเป็นถั่วเหลืองที่เอามาบดๆให้มันป่นๆนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไอหมูหนังหมูย่างของเราเนี่ยเอาไป dip ลงไปข้างในนะคะ ซึ่งมันก็กินได้เลยนะ เราลองกินแล้วมันก็รสชาติอร่อยอยู่ แต่เราส่วนตัวเนี่ยเราชอบกินรสแบบน้ำจิ้มแบบจัดจ้านนะคะ ก็คือจะไปกินอะไรที่มันแบบ <laughs> ซัมจังอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบจัดจ้านมากกว่านะคะ โดยรวมมื้อนี้ก็คือกินไป 3 เซตนะคะ ก็คืออิ่มตัวแตกจ้ะกินโซแม็กไปด้วยก็คือค่ะ นอนหลับสบายเลย มาต่อกันที่เมนูสุดท้ายนะคะซูชิค่ะ ถึงจะเป็นซูชิธรรมดานะคะ แต่ความไม่ธรรมดาก็คือวันนี้เราไปกินกันที่โรงแรม Four Seasons จ้า ซึ่งเป็นโรงแรม 5 ดาวที่ถือได้ว่าอยู่ในลำดับต้นๆของโซลเลยทีเดียวนะ แล้วที่เราได้มากินวันนี้ก็คือแม่นางเพิ่งสมัคร Membership ไปจ้า แล้วก็เราได้ Gift Certificate มานะคะ แล้วช่วงนั้นก็คือตรงกับวันเกิดพอดีค่ะ ก็เลยถือโอกาสว่าเราไปกินเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดีกว่านะคะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าคุณภาพและก็รสชาติอาหารนี่ถือว่าคุ้มกับราคามากๆเลยนะคะ ตอนแรกก็เห็นปริมาณอาหารก็คิดในใจว่า <laughs> จะอิ่มแล้ววะเนี่ย แต่กินไปกินมาก็อิ่มอยู่นะว่าไม่ได้กลัวเป็นกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ ทั้งหมดทั้งมวลค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณ 300,000 วอนนิดๆนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทจ้า นี่คิดว่าไม่น่ามาอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ แต่มันแพงจ้า หลังจากกินข้าวนะคะ เราก็มาล้างปากด้วยเมนูของหวานค่ะ ขนมปัง local หน้าตาธรรมดาราคาไม่แพง แต่รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในเหมาะจะเป็นเมนูล้างปากหลังมื้ออาหารค่ะ กินกับกาแฟสักแก้วก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์มื้ออาหารของเราในวันนี้ค่ะ ที่เกาหลีนะคะก็จะมีเมนูอาหารที่แบบมันอร่อยมันดูอร่อยเยอะมากเลยนะคะ ก็คือมันมีเมนูให้เราเลือกหลากหลายมากคือ พร้อมให้เรามาตำมาลิ้มลองนะคะ สมัยที่เรามาเกาหลีใหม่ๆนะคะ ตอนเป็นนักเรียนก็คือไปอยู่เกาหลีประมาณปีนิดๆนะคะ ตอนนั้นก็คือพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คือมีคนสั่งอาหารให้แล้วนะคะ ก็เลยไม่เป็นปัญหา แต่สมัยนั้นที่ตัวคนเดียวนะคะ ไปร้านอาหารทำยังไงคะ จิ้มรูปเอาจ้ะ แล้วก็อยากกินนั่นอยากกินนี่ก็เราก็เอาตัวรอดผ่านมาได้นะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่เราสังเกตร้านต่างๆนะคะ เขาเริ่มมีการแบบว่าติดจอมอนิเตอร์ที่โต๊ะแต่ละโต๊ะนะคะ ดังนั้นเวลาเราเข้าไปในร้านบางที เราไม่ต้องรอให้พนักงานมารับออเดอร์ คือไม่ต้องมีอุปสรรคทางด้านภาษาเลยนะคะ เราแค่ ไถจอแท็บเล็ตแล้วก็สั่งอาหารเข้าครัวเองอัตโนมัติได้เลยค่ะ เห็นรูปไหนน่ากินก็จิ้มจิ้มจิ้มเลยจ้ะ รู้สึกว่ามันจะเป็นการดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เกาหลีแล้วไม่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้ก็จะเป็นการสั่งอาหารกินเองโดยที่ไม่ต้องมีปัญหานะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครมาเกาหลีก็ลองไปตำกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีเมนูไหนที่แบบลองกินแล้วอร่อยแล้วแบบว่าอยากแนะนำก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ไปเกาหลีอีกรอบเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ไปบ่อยๆแหละ ก็ลองคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปตำค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมมาจนจบถึงตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า